หลักการของพี่แยมเป็นแบบนี้แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าในสังคมคนก็อาจจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายส่วนหนึ่งแหละแน่นอนคอรหาว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองของฝ่ายก้าวไกลของขั้วการเมืองใดการเมืองหนึ่ง ฝ่าแรงกดดันตอนนั้นยังไงครับ
ไม่คิดอะไรเลย เวลาพี่ทำข่าวแบบเนี้ยพี่ไม่ได้สนใจเลยว่าทำแล้วมันจะ เกิดผลดีหรือ จะช่วยพิธาพี่ไม่ได้ทำเพราะจะช่วยพิธาหรืออะไรพี่ทำเพราะว่าไอ้ข้อเท็จจริงที่มันเราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันไม่ถูกต้อง พี่ก็มีหน้าที่แค่ที่แบบเปิดเผยมันออกมาแล้วก็สืบหาว่าทำไมมันถึงไม่ถูกต้องแล้วเพราะอะไรถึงทำแบบนี้ดังนั้นหน้าที่เราแค่ทำความจริงให้มันปรากฏแล้วก็ตรวจสอบว่าสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ถูกต้องหรือไม่
ครับ
โดยไม่ได้คิดเลยว่าอ๋อ จะช่วยคุณพิธาเหรอจะทำให้คดีพลิกเหรอนู่นนี่นั่นพี่ก็คิดแค่ว่า
อ่า
ในเมื่อมันมีเหตุแบบนี้เมื่อมันผิด คนที่เกี่ยวข้องต้องรับรู้แล้วก็ต้องทำให้มันถูกต้องซะ